ทำขนมง่ายๆแจกเด็กๆช่วงปิดเทอมกันค่ะ ทำง่ายอร่อยมากๆ ไปลงมือทำกันเลย ทำส่วนของแป้งก่อนเลยนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สิบห้า ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง สองฟอง เกลือนิดหน่อย นมจืด สองร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ผงฟูลงไป หนึ่ง ช้อนชาคนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน หาอะไรมาคลุมไว้ค่ะ พักแป้งในตู้เย็น สามสิบ นาที ไปทำไส้กัน ไข่แดง ห้า ฟอง น้ำตาลทราย ห้า ช้อนโต๊ะ ตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่นมจืดลงไป สามร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งข้าวโพด สาม ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ นำมากรองซ้ำอีกหนึ่งรอบ นำขึ้นตั้งเตาได้เลยค่ะ ใช้เวลากวนไม่นาน ถ้าไส้ขนมเป็นชิ้นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ใส่เนยเค็มลงไป สามสิบ กรัมค่ะ คนไปในทางเดียวกันนะคะ ไวหน่อยนะ ขนมเราจะเนื้อเนื้อเนียนๆค่ะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ไปเตรียมตั้งเตากันเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมนะคะ กระทะต้องร้อนจัดเท่านั้นค่ะ ก่อนนำแป้งลงไปนะ นำแป้งลงไปก็วนๆแบบนี้ค่ะ ให้ตัวแป้งเนี่ยเกาะตามขอบกระทะนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ได้เลยค่ะ เช็คว่าใช้ได้หรือยังนะคะ เปิดออกมาเนี่ยหน้าแป้งของเราจะไม่มีแป้งขาวๆติดอยู่ก็ใส่ไส้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็แกะแป้งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok Bell ถ้าฟังไม่ทันนะคะเบลจะใส่สูตรไว้ให้ในคอมเมนต์ กดดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ